ช่วงนั้นมันสิเป็นช่วงปีใหม่ จะเริ่มขายตั้งแต่พฤศจิกา
กันยากันยา
กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ถึงมกรา3 เดือน นัดกันมา มีรีสอร์ทบ่อึด รีสอร์ทเยอะแยะเลยพาน้องสกอตมาเก็บด้วยแม่ เชิญด้วยนะ เชิญเชิญนะเนี่ย เชิญด้วย เชิญพ่อบ้านมาด้วย อยู่บ้าน เวลาลูกชายมาเที่ยวบ้านก็แวะมา เวลาลูกชายกลับมาเที่ยวบ้าน เชิญทั้งบ้านเลย เดี๋ยวมาทางนี้ก่อน ถอยไปไกลๆ เพราะว่าเราไม่เห็น หาว่าเราคุยคนเดียว เนี่ย ดอกเต็ม ดอกเต็มก็ต้องเอาออก เพราะว่ามันอยู่ต่ำ เพราะเพิ่นติดดอกแล้วมันอยู่ต่ำก็เลยต้องเอาออก ได้มงละเห็ดบ่ เห็นแล้วแต่ไม่รู้มันคืออะไร เปิดแสงสว่างให้ช่อดอก ให้แดดสังเคราะห์แสงลงในใต้โคนเปิดโล่งๆ แต่ละต้นนี่ตัดบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ ให้เพิ่นได้สังเคราะห์แสงช่อดอกสิ ดอกเยอะมาก แต่งเพื่อให้ลูกสมบูรณ์ดกๆ รู้ไหมจ๊ะ รู้ไหมจ๊ะ น้อง โอ้ยแม่ น้องอยู่ไสถามไปซื้อว่าน้องไปไสไปถอดถุงมือใส่บุแต่ละต้นเนี่ยเสียหายหลายอยู่นี่ครับ ปิดดอก อย่าไปไกลๆก่อน อย่าไปไกลๆก่อนนะแม่นะมันสิได้เห็นแบบเวลาเฮาย่างรอบๆต้น โอ้ เจ็บหัว เบิ่งต้นหนึ่งนี่ ต้นหนึ่งตัดออกบักหลายเลย พ่อไปใส่อะ ลืมบอกว่าเอานั่นไปเทให้ตัว ใบบักคันนั่นที่ตัดออกใส่เข่งมันยกไปบ่ได้แล้ว แต่รถมาลากไป ไปทางโน้นก่อน มีมงด้วยแปลว่า top fan นี้เหรอแม่ สวัสดี2 ล้านดวงตาจ้า ตอนนี้เทวดาค่อยหายหมดแล้ว เทวดาค่อยเสีย ตอนนี้ท่านเฮ็ดตอนนี้ ข่อยคือโดดไปฮอดพุ่นได้